เรื่องนี้มัน มันมันเป็นเรื่องส่วนตัวเว้ยเฮีย ถามว่าพี่ลำบากใจไหมพี่ก็ลำบากใจแล้วมึงให้กูทำยังไงอะไอ้เฮียกูก็คุยดูเนี่ยกูก็คุยกันตรงๆนะเว้ย คือมันก็อยากจะ เออมันก็อยากจะล่าเริงอยู่หรอกแต่ก็เออก็ขอขอเวลานิดนึงงานก็คืองานทำงานก็ทำงานนะครับแต่ว่าแบบ จะให้ทำยังไงอะครับมันก็ ไม่รู้ว่ะไม่อยากพูดเยอะอะพูดเยอะไปเดี๋ยว พี่ก็โดนตัดไปด่าอีกอะพี่ก็ พูดอะไรไม่ได้ว่ะ เออเอาเป็นว่าไม่ขอพูดแล้วกันครับ พี่เคยพูดแล้วพี่โดนตัดไปโดนด่ายับเลยครับ เอาไว้แบบเอาไว้เก็บไว้ในใจพี่แล้วกันครับขอขออนุญาตเลย อย่าโกรธกันนะ มันก็ให้ให้ให้กำลังมาหาพวกน้องๆให้กำลังใจพวกน้องๆนี่ไง โอเค อย่างที่บอกแหละว่าแบบน้องๆคนอื่นเขาไม่เกี่ยวคุณถ้าคุณแบบ แบบไม่โอเคคุณก็แบบสามารถที่จะแบบไปน้องๆไปดูน้องๆคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออก็แค่นั้นเองง่ายๆใช่ปะล่ะ มันง่ายมากเว้ย มันง่ายเหี้ยๆแค่แค่ support น้องคนอื่นไป ถ้าคุณแบบอะไรเงี้ย
ทำไมอะ
ปะย้าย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 ฟาร์มเจอกันใหม่น้องๆหวังว่า หวังว่าพี่ว่า
พี่
พี่เข้าใจว่าทุกคนคงแบบรู้สึกยังไงแหละแต่สุดท้าย พวกเราก็จะอยู่ข้างๆกันอยู่แล้ว
ใช่
มันต้องไปต่อพี่
เออพี่ก็ยังอยู่ห่างๆแบบห่วงๆห่วงๆทุกคนแล้วกัน
อยู่ห่างเลยพี่อยู่ด้วยกัน
ก่อนนะพี่มา
เออ
อยู่อยู่เสมอพี่
อะไรพี่ออกแก๊งเหรอ
ยัง
ธรรมดาพี่
อยู่นี่แหละ
สแตมดาวเราอ่ะ อยู่
แต้มดาวเฮียอะไรวะ
ละไอ้เหี้ย
เฮียก๊อตนี่มึงไม่เคยจริงจังจริงใจจริงทุกปีเลยเลยนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมไปหาพี่เหมือนกัน
พี่
เราอยู่กันข้างเสมอพี่ เชียร์
ใครไปลากไอ้เฮียจีมาให้พี่เปาหน่อยดิวะ
เออเราอยู่ข้างๆกันเสมออยู่แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันครับเพราะว่า อย่างที่บอกแหละ ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวแม่ง ตัดโดนตัดไปไอ้นี่
มองตาก็รู้ใจ
เข้าใจพี่ผมเข้าใจ
เปิดกล้องกูยังไม่กล้าเปิดเลย
อืม
อืม ปะเจอกันโชคดี
แล้ว แล้วมันจะผ่านไป
พี่จะไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แต่ผมก็ไปแล้วไปพร้อมเขาละ
มึงอยู่ที่นี่ต่อได้บอยกูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยมึงแอบเล่นอะเล่นไปเหอะไอ้เหี้ยมึงคุยสาวไปแล้วบอกว่ามึงก็มึงก็ act ไปดิว่าผมเป็นผมเป็นลูกน้องพี่เปาครับ iHAVECPU ครับผมทำงานที่ The Four ครับสายสี่ เนี่ยความหล่อเพิ่มขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไอ้เหี้ยเอาปะ
ไปเคลียร์เรื่อง
ได้ได้สัตว์
เปิดเครื่องผิดก่อน
บอกตอนนี้ผมไม่ผมไม่ได้ stream ครับผมเล่นได้ครับเต็มที่เลยครับผมลูกน้องพี่เปาเองครับนี่ครับมันก็เคลมกูได้ไม่เป็นไร
ได้ปะ
สายสี่คุมอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
พี่ผมเพิ่งไปเที่ยวเกาหลงเกาหลีมาด้วยอ่ะ
เยสบอยสายสี่อ่ะบอยสายสี่อ่ะเยส
ฮ่องกง
เอาไปเลยผมบอยสายสี่อ่ะใช่
เออ เดี๋ยวนี้มึงมึงเริ่มควบอำนาจเลยไอ้หมา
เจอกันครับนะน้องๆเจอกันนะครับ
เจอกันครับพี่เดี๋ยว
คิดถึงครับคิดถึง
เจอครับ
คิดถึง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 
ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวที่นู่นผมไปหาด้วยพี่
ได้ครับได้ได้เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ